วันนี้นะครับเรามาที่ร้านแห่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะแน่นอน
อืม
เพราะว่า เครื่องบินเมื่อบินผ่านเนาะเกาะสมุยจะเห็นร้านนี้เลย
ครับ แน่
แล้วเราก็จะได้เห็นเครื่องบินระยะประชิดที่สุดมีร้านเดียวที่โด่งดัง
แสดงว่าอยู่แถวย่านไหนครับตรงนี้
อยู่ย่านสนามบิน
สนามบิน
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อยู่ใกล้โซนพระใหญ่
ไม่ใช่ว่านั่งๆอยู่เครื่องบินเฉี่ยวหัวกันเลย
ก็อาจจะมีเฉียดเฉียดหลังคานิดนึงนะครับ
<laughs> โอเคที่ไหนตกลงร้านไหนบอกได้ยังพี่
ร้านนี้ เราไม่บอกชื่อร้านดีกว่าพี่
โอ้ ลุ้นผมลุ้น
ชื่ อร้านข้าวหอมครับ
ข้าวหอม
ข้าวหอม
โอเคไปกันเลยพี่
สุดยอดเราต้องเดิน slow motion ด้วยดิครับนี่
ฮะจริงเลยฮะ
ครับผม
อ่ะไปเลย
ร้านนี้มันต้องมีท่า slow motion ด้วย
พี่ผมต้องทำขนาดนี้เลย
ครับครับผมเห็นพี่ชอบเล่นนะครับที่ร้าน
อ่ะโอเค อ๋อ หอม
ถ้ามาจากเส้นถนนบางรักสนามบินเนาะไม่ใช่เลยบางรักบ่อผุดบางรักแล้วก็สนามบิน
ครับ
วัดพระใหญ่เส้นนี้เส้นเมนก็จะเห็นป้ายนี้ครับ
ครับ
แวะเลี้ยวเข้ามาที่จอดรถด้านหลังมีนะครับ
อ๋อ อืมตอนนี้เขา
แต่เหมือนเดิม
ฮะ
รายการนี้รายการนะครับ
Eatventure กินไปทั่วรั่วไปเรื่อย
รั่วไปเรื่อยเราก็จะพาไปดูของรั่วๆไปเรื่อยนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้เราพาดูของเก่านะ
อ่า นี่
แล้วก็เรามาสะดุดตากับนี่ครับ
นี่ เฮ้ย นี่เป็นรุ่น
อันนี้เติมน้ำมันคลาสสิกมากอันนี้ที่
นี่เป็นของสะสมไม่ธรรมดานะ
อันนี้เขาเรียกที่ USA ไหมครับพี่
อืม
for USA หรือเปล่า
ใช่ใช่เป็น
อันนี้ for use พี่ไม่แก้มุกผมเลย
ปั๊มเก่าๆนะ US <laughs> ผมไม่ได้มองครับ เออ
ตู้คลาสสิก สวยงาม
นี่หายากแล้วนะฮะ
เมนูแรกครับ
นี่อะไร
มาเรียบร้อยแล้วครับ
ไข่เจียวหมู
เรามากินข้าวเที่ยงกันที่ร้านข้าวหอม
ครับ มาถึงแล้ว
นะครับที่แถวพระใหญ่นะครับมาเสร็จปุ๊บใครมาเที่ยวก็มากินข้าวที่นี่แล้วก็
อืม ครับ
ไปไหว้พระได้ทั้งวัดพระใหญ่ทั้งวัดปลายแหลมอยู่ใกล้ๆนะครับ
อืม
แล้วก็มาร้านนี้ ช่วงนี้ก็ยังเป็นฮิตติดกระแสก็หิวข้าวเที่ยงก็ชวนพี่หมอมากินข้าว
ครับ ทาน
เมนูแรกที่เสิร์ฟครับแน่นอนว่าเราเสิร์ฟ
ข้าวสวย เพราะเป็นร้านชื่อร้านข้าวหอม
ข้าวหอม
แน่
ผม
แล้วนี่อะไรพี่ พี่สั่งอะไรมา
ก็ช่วงนี้เป็นฮิตติดกระแสอยู่ครับเพราะว่า
นี่ นี่ไข่เจียวกะเพราอีกแล้วเหรอครับ
มันมีที่มาพี่หมอเพราะว่าผมทำพลาดมาผมก็รู้สึกผิดต่อเชฟแพมมาก
ว่าไงครับ
แล้วผมก็ไม่รู้ยังไงผมฉะนั้นผมเลยต้องกลับมาเพื่อที่จะเรียนรู้ครับพี่ เรียนรู้ก็เลยมาร้านดังมานั่งดูเขาแล้วก็ชิมของเขาแล้วเดี๋ยวผมจะไปพัฒนาแน่นอนครับ
อืม อ่า
ผมก็เลยสั่งวันนี้เลยครับ
ก็มาดู ลองมาชิมดู
เป็นไข่เจียว ห่อหมกใช่ไหมไข่เจียวห่อหมกของที่นี่
ครับโห
แล้วก็คนใต้ก็เนี่ยครับกินกับพวกพริกสดนะครับ
ครับ มีผักสด
อันนี้อะไรครับพี่ถั่ว
อืม ถั่วพูครับ
โอเคครับ
นี่
เมนูแกงส้ม
แกงส้ม อืมแกงส้ม
เราอยู่ทะเลนะ
โอ้โห หมูสามชั้น
เราก็ไม่วายครับที่เราจะสั่งแกงส้ม
อ่า
ที่เหมาะกับการอยู่ทะเล นั่นคือ เมนูอะไรครับ
แกงส้มหมู
กับ
ถั่วงอก <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกับทะเลเลย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรครับเพราะว่าเรามีห่อหมกทะเลแล้ว
แต่หมูมันเออ
ตั้งแต่ยายตั้งแต่ป้าอะไรตั้งแต่รุ่นแม่เนาะชอบทำแล้วผมชอบทาน
อืมอืม
มันเป็นเมนูแกงส้มแล้วก็ไวน์คั่วครับนี
นี่ วายคั่ววายมันคืออะไร
่
วายมันมาจากไหนพี่
ไวน์มันคือ
ฮะ
ไวน์มาจากองุ่นครับแล้วเราก็หมักอยู่ประมาณ6เดือน
ไม่ใช่ <laughs> นั่นมันไวน์ดื่มอันนี้ไวน์
ไวน์อันนี้ก็คือเหมือนหนวดปลาหมึกครับนะครับอาหารภาคใต้ไวน์คั่วนี่ไง
ปลาหมึก อืม
แล้วก็ใส่ตะไคร้กะทิน้ำขลุกขลิกต้องชิม
ถ้าถามว่าถ้าใครอยู่ย่านนี้สนามบินก็มาชิมแถวๆนี้ตรงนี้ได้นะ
ครับ ก็ เป็นร้านดังร้านดัง มันอยู่ที่เครื่องแกงครับพี่
นี่
มันอยู่ที่เครื่องแกงมันจะสีเห็นไหมมันเหมือนบางคน
เมื่อกี้บอกว่า
ถ้าคนภาคเหนือเดี๋ยว
ออกเรือ <laughs> อยู่กับทะเลต้องกินอะไรของ
แกงเหลือง
กลายเป็นหมูถั่วงอก
ใช่อันนี้มัน <laughs> คลาสสิกเนี่ยครับพี่
เออ
แล้วก็อันนี้ร้านอะไรนะครับ
โอ้โหเครื่องนั่นเครื่องบินหรือเปล่าพี่
อันไหนครับพี่
อ๋อยังไม่มายังไม่มา ขอบคุณครับ มาทะเลทั้งทีนะ มาถึงที่นี่ก็ต้อง
ต้องมาให้ถึงหมูสามชั้น กับถั่วงอก
หมูสามชั้นเครื่องแกงน่าจะตำเองด้วย
เครื่องแกงที่นี่ทำเองแน่นอนครับทุกอย่างเครื่องแกงที่นี่เนาะนอกจากแกงส้ม ก็จะมีแกงกะทิที่ผมชอบเพราะว่าแกงกะทิถ้ามาทานที่นี่
อืม
เนื้อของตัวแกงกะทิผมดูมันดูเนียนมันดูสวยแบบ น่าทานมากแล้วก็แกงส้มนี่เครื่องก็ทำเองแน่นอนเครื่องแกงที่นี่ทำเอง
อืม
ผมเลยชอบมาทาน
อยากดู ผมลองขอลองก่อนเลยนะ
พี่ลองชิมคำแรกว่าเป็นยังไงฮะ
สีแดงสีส้มเนี่ย ไม่ใช่ว่าขมิ้นนะ นี่แดงพริกล้วนๆเลยนะครับ <laughs> แสดงว่าสดจริงๆ
อันนี้สด
แน่สดจริง ผมลองดูก่อน
นี่นะเพชรจังหู้แหละครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ
อืม อร่อยครับ
แต่ผมขอชิมอันนี้ก่อนเพราะว่าผมต้องการที่จะฝึกวิชา
ได้ อืม
แล้วก็ไปเรียนรู้ในการทอดไข่กับ
เดี๋ยวนี้พอเจอ โหระพาแล้วพุ่งเข้าใส่ตลอดเลย
โอ้โหไม่ได้ครับมันเป็นทักษะของการเรียนรู้ครับ ยิ่งฝึกหนักเท่าไหร่ก็เราจะยิ่งแก้ไขจุดบกพร่องเราได้ครับพี่
เนี่ยพอตักโหระพาแล้วถ้าคนไข่มาเลยมันลอยมาเลยฮะอืม
ขนาดทอดแล้วผมยังจำกลิ่นได้อะพี่ตายแล้ว
โอ้โห อืม
นี่กลิ่นมันเป็นอย่างนี้กลิ่นมันเป็นอย่างนี้
นี่
ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้
<laughs> ดูดีนะเวลาพี่พูด เป็นไงบ้าง
อร่อย มันมีห่อหมกอยู่ข้างในครับข้างนอกไข่เจียวก็มีความกรอบนิดนึง
อืม อืม
เด็ดบอกเลยว่าเด็ด ไวคั่วเป็นไงครับไวคั่ว
อร่อยครับ ไม่เหนียวมากนี่ เขาใส่อะไรด้วยนะ
พี่ต้องดมกลิ่นก่อนนะครับถ้าไม่ดมนี่ถือว่า
อืม
ไม่ผ่าน ดมแรงๆเลย <laughs> อันนี้ไวคั่วนะครับ
อืม หอม
หอมแดงตะไคร้ อันนี้โซ่ป้ายนี้สวยป้ายนี้สวย นี่
นี่ นี่ตู้จดหมาย
ไปรษณีย์ไทยอันนี้
นี่หาไม่ได้แล้ว
โคตรคลาสสิกผมบอกว่าคลาสสิกมาก ผมว่าถ้าให้ดีเนาะ ตอนเย็น เราจะยินมาร้อนทำไมครับเนี่ยเข้าร่มเหนือครับพี่โอเค
อ่ะไปกันพี่โอ้โห ร้อนซะหน้าไหม้ไปหมดแล้ว
ใน4คันนี้ครับ ผมเดา
ว่า
ว่าถ้าพี่เลือกขี่ แข่งกับผมพี่จะเลือกคันไหน
<laughs> คันอะไรครับคันสีอะไร <laughs> พี่คันสีอะไรครับ
ผมว่าพี่เลือกคันนี้แน่นอนครับพี่
โอ้โห ผมรู้เหมือนกัน
ครับ
ว่าถ้าเป็นพี่ปืน
อ่ะ
พี่ปืนจะเลือกคันไหนถ้าผมเลือกคันนี้
เนี่ยพี่ก็ชอบรู้ใจผมอย่างเงี้ย
ผมรู้แหม
คันไหนครับพี่
พี่ คันนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ของเก่าครับพี่
พี่เลือกคันนี้แน่นอน
อันนี้เป็นที่ตัดหญ้าครับพี่ที่ตัดหญ้า
ที่ตัดหญ้าอ๋อ
พี่เดินโฉบมาทางนี้คิดว่าเรียกคำนี้ให้ผม
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้ไปแบบรถครอบครัวนี่ผมสไตล์ดีพี่
อ๋อ อ่า อันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหเล่นเล่นเอารถให้ผมคันนั้นผมว่าจัดคันนี้ให้ซะเลย
ผมเห็นพี่ชอบวิบากแล้วก็พอพี่ไม่ขี่ก็มีลูกสองคนลูกชายชอบ
อืม
เนี่ยลูกชายสองคนชอบ
ผมเห็นพี่ ไปอย่างนี้ได้เลยอันนี้ก็วิบากเหมือนกัน
สุดท้ายพี่เรากลับสู่ความเป็นจริง
อ่า ไปดูข้างนอกกันต่อ
ไม่ครับเราได้แค่คันนี้ครับพี่
<laughs>
มันมีให้เราคนละคันเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าข้างหลังนี่บรรทุกรถโรตีสายไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอ้บรรทุกโรตีสายไหมแล้วก็ขี่ปั่นขาย
อืม
มาพบกันอีกนะครับกับรายการ Eatventure
กินไปทั่วรั่วไปเรื่อยวู้
รั่วไปเรื่อย